เป็นไงรสชาติ สุดยอดนะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือราคา ก็คือตักไม่อั้นนะ กินเท่าไหร่ก็กินได้นะ
แต่ว่าต้องตักพอประมาณ
อ่าเขาจะมีค่าปรับใช่ไหม
เอา
นี่เราได้แล้วนะ นี่น่ากินมาก
เอาเท่าที่ตัวเองกินไหว ถ้ากินไม่หมดแล้วก็ค่อยมาเอาเพิ่มได้
อ่าใช่
เพราะว่า
อ่า อ่า
ถ้าเรากินไม่หมด เดี๋ยวทางร้านจะมีการปรับสองเท่านะ
เป็นร้านก็จะประมาณนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือนะนี่เขาจะเป็นบุฟเฟ่ใช่ป่ะ อ๋อเป็นบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาททุกอย่าง
ทุกอย่างเลยค่ะทั้งข้าวแกงขนมหวานแล้วก็น้ำ
อ่า อันนี้ร้านอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ เอาตลาดนัดมารวย อ่า เขตโคราช ที่จอดรถสะดวกสบายนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือ จะมีเนื้อ จะมีไก่ จะมีเป็นบุฟเฟ่ต์คือทุกอย่างนะ ราคาหกสิบเก้าบาท
เก้าบาทแล้วก็รีฟิลน้ำอีกคนละสิบเก้าบาทถูกต้องไหมคะ
โอ้โห นี่
เอารวมหกสิบเก้าบาทแล้วเรียบร้อย
อ๋อรวม
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อดีจัง
อันนี้เป็นอะไรบ้าง
อันนี้จะมีหมูค่ะ
ตีหมู
อันนี้น่าจะเป็นพวกของวราพรเราก็ตักได้เลย
อ่า
หมูแล้วก็มีเนื้อวัว
อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อวัว
เนื้อวัวเดี๋ยวเอาเนื้อวัวดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้วยอันนี้ของป๊าป๊าเหรอ
เอออ่ะ อันนี้สั่งเกาเหลาว่าจะกินข้าว
อ๋อ นี่ อันนี้เป็นเนื้อป๊าจะเอาเยอะใช่ไหม
เอาเนื้อเอาเนื้อ เออ นี่เห็นไหมคนเยอะมาก คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะ
อันนี้จะเป็นเลือดไก่
เออ เอาเลือดไก่ด้วยอ่ะ นี่ ก็คือตักไม่อั้นนะ กินเท่าไหร่ก็กินได้นะ
แต่ว่าต้องตักพอประมาณ
อ่าเขาจะมีค่าปรับใช่ไหม
เอา เอาเท่าที่ตัวเองกินไหว ถ้ากินไม่หมดแล้วก็ค่อยมาเอาเพิ่มได้
อ่าใช่
เพราะว่า
อ่า อ่า
ถ้าเรากินไม่หมด เดี๋ยวทางร้านจะมีการปรับสองเท่านะ
อ่าใช่ไหม
อ่าใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวจะไป
อันนี้เดี๋ยวมาดูอีก
อ๋อ
อันนี้น่องน่องอยู่ตรงนี้
อ๋อจะมีน่องด้วย
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นกึ่นอันนี้เป็นอกไก่ เป็นเนื้อชิ้นไก่อะค่ะ
นี่ดูนะ จะมีข้าวด้วย อ๋อ นี่เป็นน่องใช่ไหม
ใช่ ตักได้เลย
เออใช้วัตถุดิบดีด้วย
อันนี้จะเป็น ใช่สินค้าดี
อ่า นะสินค้าดีโหเวลาพรกินหมดแล้วเนี่ยอ่ะ
แค่นี้ไปก่อนกลัวกินไม่หมด
อ่า
เอาเส้นอะไร อันนี้จะเป็นพวก
เขาเดินดูช้อปปิ้งก่อน
ลูกชิ้นอันนี้ อันนี้เป็นลูกชิ้นค่ะคุณก๊อฟอันนี้เป็นลูกชิ้นหมูแล้วก็เนื้อนะคะ
อ๋อ นี่จะเป็นลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้อ
เราสามารถ ค่ะค่ะอุ้ยทำดีเนาะร้านเขา
อ่า ใช่ใช่
ทำดีมากๆเลย อ่า แล้วก็เราก็หยิบผักได้เลยนะ
เออ
มีไข่เจียวทอดด้วย
โหลูกลูกน้องเขาเยอะมากนะอยู่ข้างในนะเขาจะทำตลอดเลย เนี่ยเดี๋ยวเรา เราไปดูฝั่งนั้นเอออันนี้จะเป็นเอ่อข้าวราดแกงนะ ข้าวราดแกงใต้เนาะ เออ จะมีแกงไตปลาใช่
ทีเดียวคือคุ้มเลยนะ
เออรู้สึกว่าร้านร้านเพิ่งเปิดใช่ไหมครับเพิ่งเปิดไหมเพิ่งเปิด
เปิดนานยังคะร้าน
สองเดือนแล้วนะ
สองเดือนแล้วเนาะ
อ๋อ นี่เห็นไหม
ทำดีเนาะ
อืม อ่า นี่นะ โหน่ากินมาก ไม่อิ่มเติมได้ ก็จะมีเอ่อเต้าหู้นะแล้วก็จะเป็น อันนี้อะไรผัดเต้าหู้แล้วก็ผัดไก่ แล้วก็แกงเขียวหวานนะนี่แล้วก็จะเป็นไตปลานะ เอ่อแล้วก็เป็นคั่วกลิ้งอ่าแล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองกินดู สำหรับคนกินจุเนี่ยโหมาเลยนะร้านนี้ เปิดได้สองเดือนอยู่ติดมิตรภาพเลยอืมโหแต่ไปเอาปรับปรุงให้หน่อย เอาเข้า เนอะ ที่นั่งก็สะดวกสบายนะทุกคนนี่ที่นั่ง เขาจะมี refill น้ำให้ด้วยนะ refill น้ำมีน้ำให้ด้วย เอ่อคั่วกลิ้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะหน่อไม้ใช่ป่ะ เอาอันนี้ดีกว่า ฮะ อ่าใช่ โอเค แล้วขอไข่ด้วยได้ไหมไข่อ่ะไข่อ่าแล้วน้ำพริกกะปิพอแล้วไก่พอแล้ว อ่า โอเค น้ำพริกกะปิ โอเคครับ นี่ถ้าไปกินนี่คือ ถ้าไปกินนี่คือราคา ประมาณหกสิบเจ็ดสิบวุ้นนี่ตอนนี้คนคนกำลังเข้ามานะเยอะมากนะทุกคน นี่เราได้แล้วนะนี่น่ากินมาก อืม ถ้าไปซื้อ ตามร้านปกติก็ ราคาต้องมีหกสิบถึง หกสิบห้าประมาณนี้นะนี่แต่เราไป เนี่ยที่ที่นั่งก็สะดวกสบายนะ นี่ก็ เป็นไงรสชาติ สุดยอดนะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือราคา หกหกสิบเก้าบาทคิดเป็นหัวเนาะ
เดี๋ยวจะไปเอาน้ำเดี๋ยวตามไปดูน้ำ
เออไปไปเดี๋ยวไปดูน้ำมัน
ไป ชิมแล้วรู้แล้วเลยว่าอร่อย เนี่ยขอชิมอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำเดี๋ยวขอชิมอันนี้ได้ไหม
ได้ ชิมเลย แล้วก็ใช้เอ่อวัตถุดิบดีด้วยนะ เป็นไง
ข้าวนุ่ม
ใช่ไหมเขาจะใช้เป็นข้าวอ่าใช่
ข้าวอร่อยมาก ขนาดไม่ค่อยหิวนะเนี่ย มาเดี๋ยวไปเอาน้ำ
ไป ไปดูน้ำมัน นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำ
นี่แล้วเราก็ได้น้ำแล้ว อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวยนี่น้ำเปล่า
อ่าได้น้ำ อ่า
เราสามารถเติมได้เลยนะ อย่างที่เขาบอกว่าหัวสิบเก้าบาทคือเพิ่มได้ทุกอย่างกินไม่อั้นแล้วแต่คุณจะกินได้เท่าไหร่
ใช่ นี่ที่สำคัญมีของหวานด้วย
อ่ะ เอ้ยจริงอ่ะ
เออใช่ก็เนี่ยมี
อะไรวะ
ของหวานอันนี้เขาเรียกเออ
ใบแมงลักเหรอ
เออใช่เม็ดแมงลักแล้วก็มันไอ้เผือก
เผือก
เออ
มัน
ของหวาน
โอเค
ใช่ โต๊ะก็สะดวกสบายนะมีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะทุกคน
เป็นถนนที่ติดถนนมิตรภาพ
เออใช่ถนนมิตรภาพติดถนนเลยนะ
อืม
แช่น้ำหน่อยไหม
อร่อยอ่ะ โห
อืม โอ้ขายดีมากนะทุกคน อืม ตอนนี้ทำไม่ทันแล้วนะ
เส้นหมี่ขาวค่ะ หมี่ขาว ค่ะน้ำตกใช่ไหมคะ
นี่ลูกค้าเยอะมากข้างหน้า อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณเก้าโมงค่ะ
เก้าโมงถึงกี่โมงอ่ะ สี่โมงเย็นเนาะอ่า เวลาเปิดก็ประมาณเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะเขาจะสี่โมงเย็นก็คือปิดแล้ว มีวันหยุดไหมไม่มีใช่ไหมครับ วันเสาร์หยุดเนาะ วันอาทิตย์เปิด อ่าเขาอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นี้เขาจะหยุดทุกวันเสาร์นะ อืม หยุดทุกวันเสาร์ โอ้โห ถูกใจเลยใช่ไหม
อืม
โอ้เราจะบอกว่าตัวอ้วนมันนะ เพื่อนเราเราไปจ่ายเงินกัน เราจะเขียนบอกนะ สั่งแค่พอทาน
หกสิบเก้า
ไม่อิ่มตักเพิ่มได้ ค่ะ ทานไม่หมดปรับสองเท่า อ่า <coughs> ราคาหกสิบเก้าบาทก็คือ ด้านไหน อ๋อตรงนู้นนู้นตรงนี้ สองคน สองคนก็ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทถูกไหมได้สามสิบแปดเลย
หนึ่งร้อยสามแปด
เออ
เพราะว่าหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท แม่ค้าลมดีนะเต้นแน่นะ <laughs> ร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดบาท
ถ้าจะเป็นอันนี้เครื่องนี้นะร้อนตลอดเลย
ใช่ เป็นเครื่องอุ่นตลอด
ใช่
ทุกคนต่อแถวนะ
นะตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เดินทางต่อกันนะคะ ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่ช่องกอล์ฟ Street food Thailand แต่ว่าเราไปที่แรกของเราวันนี้ เขาเปิดทุกวันหยุดทุกวันเสาร์นะคะที่นี่นะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
อ่า